เส้น3 7ศอกว่าติ
อืมแป้งออกบ่
อุ้ย อุ้ยโดดออกตัวนึงอุ้ยนั่นนะแม่อุ้ย เข่าอยู่พี่น้องคือหมานแท้ ปลาขาวหน้า ปลาก้าน้อยปลากลมแก้ง2ตัวโอ้ยโอเคอยู่พี่น้องอุ้ยแม่แล้วหมาน นั่น นั่นแม่ ปลาใส่ทง ตัวบักใหญ่นึง ก็ปลากลมแก้ง2ตัวพี่น้องปลาใส่ทงโอ้เข่าสุบาทเลยเว้ย ดีครับพี่น้อง คลิปนี้สิพามาเบิ่งแม่แล้วยกสะดุ้งอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งน้ำเล่าบางหันกับเขาอยู่เด้ เขาอยู่เนาะแม่เนาะเรื่อยๆอยู่เนาะ เขาอยู่เรื่อยๆอยู่เนาะหันเนาะ อันจักศอกจักเส้นก่อเส้น3บ่
เขาข้างบ่ เป็นสาม
8ศอก
เจ็ด
เส้น3ก็7ศอกพี่น้อง
เจ็ดสอง
มาค่ำค่ำ โอเคไปลุ้นน้ำกันพี่น้องพ่อแม่เรามาค่ำๆได้นี่
อืม
คอยว่ามันอวยไปละเที่ยนึงแล้วแม่
คันรวยมันก็มีผลอยู่ที่
แต่ว่าเขาว่ายังพาอยู่อยู่เด้ ยังพาอยู่อยู่ก่อนหนึ่งพะนะนั่น เส้น3 7ศอกว่าติ
อืมแป้งออกบ่
อุ้ย อุ้ยโดดออกตัวนึงอุ้ยนั่นนะแม่อุ้ย เข่าอยู่พี่น้องคือหมานแท้ ปลาขาวหน้า ปลาก้าน้อยปลากลมแก้ง2ตัวโอ้ยโอเคอยู่พี่น้องอุ้ยแม่แล้วหมาน เป็นไง โอ้ยมันค่านี่บ่นี่ โอ้หมานอยู่หมานอยู่
ไม่เถอะเพราะมันดื้อ
ค่อยว่ามันค่าหญ้าบ่นี่แม่นี่
ข้ากระสัง
มันก็สิบ่เงื่องบ่ซั่นเดะ ได้ก็ละติคันมาติ
มากเลยเอาก็เขา มาก็บ่มา
บ่ได้ไปห้วยบ้านนะเที่ยวบ่แม่
บ่ แต่ยังได้สะดุ้งกินไว้พี่
แต่สิมีแต่ยายไทยที่เนาะไปเนาะ
นี่ การแบกไปแบกมา
ยายไทยไปผู้เดียวเราก็ไปได้เรา
ไปเรื่อยๆก็ไปแบบนี้
โอ้ยแม่เขาอีหลี ปลากลมเกี้ยงกลมแก้งสองตัว มาปลดซอยกันกับยายแล้วพี่น้อง ปลากลมแก้งอีกสองตัว เบย ลงจังสีเขาว่าเป็นตะเขาดีอยู่ ว่าหันขนาดมันค่านี่ยังเข่าเสย ค่าผักบุ้ง
มันแล่นมันก็ถือ มันบ่แล่นมันก็บ่ เขา แต่มัน
ทำไม่แรงแล้วเขาก็เก่าเนาะ
แล่นผ่านแล่นบ่วิดมันก็เขา
แต่เก่าปลาโลดมันเขาดีดีเด้ ได้เที่ยวไปปลาโลด
บ่
โว้ย
ปลาลงมันได้สิ ปลาบ่ทันลงเด้นี่
แม่นบ่
ปลาบ่ทันลงตอนมันวีเด้
ท่านได้อวยแม่นบ่
แม่น ที่ปลาเขา
สิแม่นความเล่า แม่นความแม่เล่าพี่น้อง ปลาท่านได้ลงอยู่บ่ซั่น เด้ได้อยู่แม่
เหยียบ
กลมแก้งตัวนึง เขาเรื่อยๆจังซี่ก็โอเคอยู่ดอก แม่เราว่าลมท่านได้อวยพี่น้อง ปลาเลยท่านได้ลงจากทงหน้าว่าซั่น
คันลม ลมวีวี ลมอวยลง
ปลาจังสิแล่นลงเนาะ
ตึกยามเว้นก็ถือตึกยามใดก็ถือยามคืนก็ถือ
มันแล่นตลอดแม่นบ่
ตายเพราะก็ไปตึกคุณแล้วกับเรา
ได้บ่พากันได้บ่
ได้อยู่
มองเขาเจ้าห้ามเดี๋ยวนี้น่ะบ่ เขาเจ้าคือว่าเขาเจ้าอ้อมอีหยังไว้แล้ว
เออ
เมื่อท่านได้ไปอยู่บ่ปีนี้
มองนี่ละ บ่ มองเขาเจ้าห้ามอยู่ ไปที่ตายที่ก่อน นี่เขาห้ามเลย
อันว่ามันลงไปบ่ได้เพิ่นว่าต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่าดอกหว้าข้อยก็บ่ลองไปเบิ่งแล้ว
อืม
ผู้เคยไปเนาะ
อืม ล้อมอยู่ทางที่
โดดออกอีกซะเด้อล่ะ นั่นเด้อุ้ยแม่ ห่วยเขาดีๆเด้อทางนี้เด้อ แม่ตัวนึงหัวสูบเอาจังไดนั่น ปลากลมเกี้ยงเจ้านั่น เดี๋ยวมาแล้วแม่เอา โอเคพี่น้อง
ตัวใหญ่โพด
<laughs> ตัวใหญ่โพดมันเรื่องหัวสูบติ
อืม
เขาว่าทางนั้นนั่น นี่ทางนี้ก็เริ่มเขาเรื่อยๆเด้ เขาสุบาทเลย
มื้อเช้าหันบ่ได้เท่านี้ซ้ำ
มื้อเช้ามานี่น่ะบ่แม่
เต็มนี่ล่ะมื้อเช้านี่มันบ่ถือมันบ่แล่น
โอ้บ่ค่อยได้ แฮงว่าบ่แล่นเท่ายามมื้อแลงเนาะ มื้อวานนี่ยามมื้อแลงได้ซั่นเป็นจั่งใด
บ้านยามมื้อแลงก็
ได้บ่
แล่นไปถ้วยอยู่
โอ้ บ่แน่แหล้วมาซุมื้อเบิ่งแหล้ว เที่ยมันแล่น
ถือบ่ถือก็มาได้บอกแม่
เนาะ มาตั่ว
ถือยามั้ย
พรแล้วคาบข้าว นั่น นั่นแม่
ไม่ได้หาถุง
ปลาสร้อยธง ตัวบักใหญ่หนึ่ง กับปลากลมแก้งสองตัวพี่น้องปลาสร้อยธงโอ้เข้าสู่บาทเลยเว้ย
ห้วยบ้านเรามันบ่ถือหน่อยจังซี่เด้
สวดสวดโลดติ
สวดสวด
คือบ่ลองพากันไปเบิ่งแหน่ล่ะแม่หาเที่ยมันแล่น
ถือ สามตัวสี่ตัวเตรียมบ่ถือ
บู๊ยคันบ่ได้อีหลีก็ได้ติ บาดเข้านี่คือสิเป็นถ้วยเนาะ
ว่า ก็คือก็พุ่นแล้วเฮ็ดปลาแดก
เฮ้ย แต่สะอ่อนเนาะ
ไป3 ทุ่มก็มา
อยู่ฮอด3 ทุ่มพู้นบ่ป๊า
อีกยามคืนเนาะ บางเที่ยผู้เขาเจ้า ทนเขาเจ้า บางตี 1ตี 2เขาเจ้ามา
วาย
โคบใส่น้ำแข็งไว้เลย เต็มไปเลย
แต่มันก็เข้าเรื่อยๆแม่นบ่แม่
เขาเรื่อยเลย
อุ้ยก็เป็นตาอยู่อยู่เนาะคันปานนั้นเนาะ
บ่ถือแต่น้อยบัดห่ามันแล่นมันเข้าก็สร้างมันได้แต่ถ้วยสองถ้วย
อืม นั่น นั่น บ่มีพลาดเลย
ถือแต่ละตูเนาะมันบ่เข้ามา
ปลากลมแก้งพี่น้องโอเค
หลาย
ถ้ามองมาเป็นฝูงเลยเนาะ จั่งใดก็เซาแล่นบ่โอ้ยคือเป็นจั่งซั้นวะ
มันบ่แล่นตลอดเด้ มามันก็น่าสิแล่นอยู่มันก็บ่แล่น
ตอนมาแรกๆบ่ได้บ่บ่ค่อยได้
บ่ ตกลอยๆอยู่
<laughs> ตัวใหญ่ตัวหยังก็บ่โดดให้เบิ่งเลยบ่
บ่
โอ้ย โอ้ย โดดออกแม่
มันออกไปซะ
โอ้ยปลาโดดออกพี่น้องตัวหนึ่ง
ออกไปโลดมันบ่อยากให้ กิน
<laughs> บ่อยากเมียนำติ
อืม เอาไปกินนี้ดูตะโบ
ปลาขาวนาล่ะมั้งว่าหั้น
ติดฟังพุ่นหรือฟังพี่
ฟังพู้น
ฟังพุ่น
แม่น
จะมีทางลงอยู่บ่
นี่เลาะๆไปนำมันต้นยูคาน่ะ
อืม
ได้อยู่เดะ ฟังทางพี่ก็ไปยกทางหน้าแล้ว
อืม
แต่ยังบ่ได้ลงไป มันรก
อืมอืม
แต่เห็นรอยคนอยู่เดะ
อืม
ก็สิบ่แม่นอั่น
นั่นแหละ
เจ๊นางบ่เพิ่นไป
นี่
โดดออกอีกซะอุ้ยนั่นเด้ได้อยู่แม่โอ้ย อุ้ยบาดนี้4ตัวเลย ปลากลมแก้ง3ปลาขาวนา1เบ้ยหมานแท้วะ ได้ก็มาได้รอสิค่ำเนาะโอ้ย ตอนมาแรกๆก็บ่ได้เลยเนาะแม่เนาะ
โนเดียว โอเค
แต่พากันไปทอดกินจักเที่ยบ่นี่
ทอด
บ่
ทอดแต่เฮ็ดกินอยู่ทุกมื้อนั่นล่ะ
บ่นึกว่าเอาไปเฮ็ดปลาแดกกันหมดเลยน่ะแหม
ปลาแดกแน่ ตัวน้อยมันก็เฮ็ดปลาแดกบ่แม่นแน่ก็ <laughs> ทอด
ทอดกินติ
ทอดกระโบก
เฮ้อเข้ากันดีเด้กับตำบักหุ่งอั่นเนาะ
อืม กินปลาจักสิกินหยังแนวตลาดก็บ่อยาก
โอ้ยบ่แซ่บเท่าเราเฮ็ดเด้แม่ ผมก็ไปซื้ออยู่
ปลานิลแม่ยังบ่อยาก
<laughs> ปลานิลเลี้ยงแฮ่งคักเนาะ
ปลานิลปลาดุกมันแต่ขี้เกียจบ่ซื้อดอก
<laughs> แม่นอยู่แม่ มันเป็นเอเลียแหม
อืม
แม่นความแม่ว่านั่นล่ะ โอ้ยมืดแล้วเด้อบัดนี้ เริ่มบ่เห็นแล้วเด้อบัดนี้แม่ มันมืดแล้ว อีกจักบาทพี่น้องเอ้า
อืมอืม
บ่เห็นหุ่งนำแล้ว มาโดดออกอีกเด้อล่ะ โอ้ย แฮ่งค่ำแฮ่งได้บาดนี้ ห้าโตเลยพี่น้อง ปลากลมแก้งเอาตักเลยแม่ ปลากลมแก้งเบิดเลย นี่มันปลาสร้อยข้างลายบ่ตัวหนึ่งเป็นยาวๆมัน โอ้ยว่าสิเซาก็เซาบ่ได้ปลากำลังเข้า อีกจักบาท
6 โมงแล้วบ่
โอ้ย6 โมงกว่าพู้นแล้วนี่แม่ ผมออกมาจากพู้นก็5 โมงเท่าไหร่แล้ว5:10แล้วเดะ ผมก็อยู่ประมาณเป็นชั่วโมงแล้วบัดนี้ คุณแม่จะเบิ่งปลาบ่อนพูดอะ <laughs> ปลาแล่นน้ำคำตัวนี้เนาะ
ค่าดังเขาดังเขา
เอาด่างใส่มาใส่บ่ฮู้เด้นี่
ใส่ไปแต่สิ ติ๊กแตกไป
โอ้
ว่ามันบ่ใครแล่นตัว
แม่นอยู่เด้เนาะ
ดัง
คันแล่นก็ตำด่างเขาเนาะ
ทางเวลาก็ ดังเขา ว่ามันบ่ถืออยู่กับอยู่ <laughs> มันย่านดังตัว
นั่นเข้าอยู่เด้อ ปลากลมแก้งตัวหนึ่งพี่น้องนั่นเห็นบ่น่ะขาวๆเห็นบ่ขาวๆนั่นเอา
เขียว
โอเคโอ้ยมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
ทำไก่
มันค่ำ
เศร้าแลนแล้ว
บ่เห็นหุ่งแล้วล่ะ เศร้าแลนละแม่แล้วว่าโอเคพี่น้อง ครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ คนที่เบิ่งมาจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง โอเคครับแต่ว่าคุณแม่เราก็ยกต่ออยู่ดอกพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ค่ำแล้วพี่น้อง
สิ ก็เจ้าเบิ่ง
แม่นี่เขาเจ้าเบิ่ง โอ้ยเขากระถอกแล้วเนาะ
ผู้ใด บอก
ของเจ้าถอกไปแม่
เจ้าแก่
อยู่หน้าเจ้าถอกไป
ถ้าจะไปทางไหน
อุ้มท้องอยู่ติ